ลูกเข้าวัดพระธรรมกายครั้งแรก ประมาณปี สองห้าสองเจ็ด ลูกประทับใจวัดมาก แต่สิ่งที่ทำให้ลูกประทับใจมากที่สุดก็คือ ลูกได้เห็นสิ่งที่ลูกไม่เคยคาดคิดว่าจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า นั่นคือแสงสว่างเหมือนแสงเทียนที่เกิดขึ้นบริเวณรอบศีรษะและใบหน้าของพระสงฆ์ ที่กำลังนั่งบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ภายในพระอุโบสถ ลูกจึงนำความมหัศจรรย์ในครั้งนั้น มาเล่าพี่สาวของลูกฟัง พี่สาวฟังแล้วจึงนำมาเล่าคุณแม่ฟังอีก เมื่อคุณแม่ได้ฟังแล้วจึงเกิดแรงบันดาลใจที่จะมาวัดพระธรรมกายเป็นอย่างมาก แม้ว่าบ้านคุณแม่และวัดจะไกลกันถึงเก้าร้อยกิโลเมตร แต่ด้วยดวงใจเด็ดเดี่ยวและไม่หวั่นไหว หนทางที่ไกลก็เหมือนใกล้ คุณแม่เดินทางมาวัดแล้วก็ได้ถวายปัจจัยแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยความปีติเบิกบานในบุญที่เกิดขึ้นได้ยาก ในขณะที่คุณแม่เริ่มเข้าสู่เส้นทางบุญ ลูกก็กลับเดินออกไปสู่เส้นทางบาป เพราะการคบกับคนพาล ลูกจึงเริ่มเที่ยวกลางคืน ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เข้าดิสโกเทคในขณะที่ยังอยู่ในวัยเรียน ลูกจึงถูกเปลี่ยนชีวิตแล้วก็ไม่คาดคิดว่า สุราจะทำให้เวลาที่ผ่านไปเต็มไปด้วยรอยบาป และทำให้ลูกกระเด็นหลุดออกจากเส้นทางการสร้างบารมีไปถึงสิบสามปี จนมาถึงวันที่ห้ามกราคมสองห้าสี่ศูนย์ ลูกก็ได้หวนกลับมาสู่เส้นทางบุญอีกครั้ง โดยมีพี่สาว ผู้ที่ลูกเองเคยเป็นกัลยาณมิตรให้ในตอนที่ลูกเข้าวัดครั้งแรก ได้พูดเชิญชวนให้มาร่วมงานตอกเสามงคลต้นสุดท้าย มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี จึงทำให้ลูกได้กลับมาสร้างบารมีถึงวันนี้ ลูกมีที่ดินทำสวนยางอยู่แปลงหนึ่ง ได้ฝากให้ญาติ นำไปจำนองกับธกส และลูกก็ได้นำเงินไปฝากให้ญาติ นำไปชำระให้กับธกส แต่มารู้ภายหลังว่าญาติไม่ได้นำไปส่งให้เลย ลูกจึงไม่ให้ญาติมากรีดยางในแปลงนั้นอีก แล้วก็ได้ไปทำการกรีดเอง ต่อมาวันหนึ่งเวลาประมาณตีสามครึ่ง ลูกและสามี ได้นำรถยนต์ไปกรีดยางก็ถูกคนร้ายออกจากที่ซุ่มเอาอาวุธมาขู่ แล้วก็ปล้นเอารถยนต์ไป ที่ดินแปลงนี้ปัจจุบันก็ยังคงอยู่ที่ธกส กับทั้งลูกยังได้ไปค้ำประกันที่ดินของพี่สาวไว้ กับเงินกู้นอกระบบอีกหนึ่งแปลง ซึ่งลูกยังเป็นภาระที่ต้องจัดการกับที่ดินทั้งสองแปลงอยู่ คุณพ่อของลูก เป็นลูกคนเดียวของคุณย่า คุณย่าจึงทั้งรักและตามใจท่านมาก และด้วยความที่คุณพ่อเป็นคนฉลาดพูดเก่งฐานะการเงินดี จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกซึ่งในสมัยนั้นถือว่า จบการศึกษาชั้นสูงกว่าใครๆในตำบล คุณพ่อจึงได้รับคัดเลือกให้เป็นกำนัน คุณพ่อเป็นคนดื่มเหล้าจัดแถมยังเลี้ยงเหล้าลูกบ้านอีกด้วย เวลาคุณพ่อเมามากๆกลับมาที่บ้านตอนดึกๆก็มักจะนำปืนมายิงที่ประตูบ้านบ้าง ยิงขึ้นท้องฟ้าบ้าง จนเพื่อนบ้านหวาดผวาไปตามๆกัน กำนันยิงเองเลย ในช่วงที่ลูกอายุประมาณสิบห้าปีคืนวันหนึ่ง ขณะที่ลูกกำลังหลับอยู่นั้น คุณพ่อขึ้นไปบนชั้นสอง ปลุกให้ลูกตื่นขึ้นแล้วก็บอกกับลูกว่า พ่อน่ะตบแม่ของลูกสลบไปแล้ว ให้ลูกรีบนำแม่ไปส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ ลูกตื่นขึ้นมาด้วยความงัวเงียเดินลงมาหาคุณแม่แล้วก็พบคุณแม่ นอนสลบอยู่ข้างเตาไฟที่คุณแม่กำลังทำขนม ลูกจึงรีบขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน นำคุณแม่ส่งโรงพยาบาลตอนเที่ยงคืนโดยเร็วที่สุด เพราะคุณพ่อใช้สันปืนพกตบหน้าคุณแม่จนช้ำเขียวไปหมด เหตุการณ์ผิดปกติเช่นนี้มีให้เห็นจนเป็นปกติ เพราะเหล้าเบียร์ตัวปัญหานี่ วันหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น วันที่เจ็ดสิงหาคมสองห้าสองเก้า ขณะที่คุณแม่กำลังนั่งฟังพระสวด อภิธรรมศพของเพื่อนบ้าน ท่านหนึ่ง จู่ๆก็เกิดเสียงดังเปรี้ยง ทำให้ทุกคนในงานตกใจกลัวมาก เพราะภาพที่ทำให้ให้เกิดเสียงนั้นก็คือภาพที่คุณพ่อใช้ปืน จ่อยิงที่ศีรษะของคุณแม่ ด้วยความรัก ลูกกระสุนปืนวิ่งออกจากกระบอกปืน แล้วก็หยิบยื่นสิ่งที่ลูกไม่เคยคิดว่าคุณพ่อจะทำเช่นนี้กับคุณแม่ได้ ก็เพราะเหล้านั่นเองเห็นไหม ทำให้ลูกแทบจะขาดใจตามตายตามคุณแม่ไป คุณพ่อถูกตำรวจจับในข้อหาในข้อหา ฆ่าคนตาย ถูกตัดสินจำคุกประมาณสองปี หลังจากพ้นโทษออกจากคุกแล้วลูกก็ได้อ้อนวอนให้ท่านเลิกดื่ม ซึ่งท่านก็ยินยอม ที่จะทำตามสิ่งที่ลูกแนะนำแต่เมื่อวันที่สิบแปดเมษายนสองห้าสามหกคุณพ่อขับรถจักรยานยนต์ไปชนกับรถยนต์ จะเลือดคั่งในสมองถูกส่งตัวเข้าผ่าตัดโดยด่วน มีลมหายใจต่อไปได้เพียงสิบสองชั่วโมงแล้วก็ละโลกไปด้วยวัยห้าสิบเก้าปี ตายอีกเหมือนกัน น้องชายตอนเป็นเด็กเขาน่ารักมากเป็นที่รักของคุณแม่และพี่ๆทุกคน ยามที่คุณแม่เจ็บป่วยเขาจะดูแลคุณแม่ดีมาก แต่หลังจากที่ถูกเกณฑ์ทหารและปลดประจำการแล้วเขาก็ไปดื่มเบียร์เหล้า และเที่ยวกลางคืนเอาอีกแล้ว และในสุดก็เพิ่งมารู้ตัวหลังจากที่มีภรรยาและลูกแล้วว่าตนเองติดเชื้อ เอช ไอ วี เพราะดื่มเหล้าเที่ยวกลางคืนเมื่อครั้งยังเป็นหนุ่ม ปัจจุบันน้องชายเสียชีวิตแล้ว เมื่อวันที่เก้ามิถุนายนสองห้าสี่เจ็ด เหลือภรรยาและลูกชายหญิงอายุหกและสามขวบต้องอยู่กับความเสี่ยงต่อการลุกลามของเชื้อร้ายที่ได้มาจากพ่อคอสุรา ประมาณสามสัปดาห์ก่อนน้องชายจะเสียชีวิตลูกได้ติดจานดาวทำให้น้องชายและครอบครัวของเขา จากนั้นลูกและพี่น้องทุกคนจะนำน้องสวดมนต์ทำวัดเย็นและบูชามหาธรรมกายเจดีย์พร้อมกันผ่านจานดาวธรรม ลูกได้ประคองน้องชายพนมมือสวดบูชามหาธรรมกายเจดีย์ และกำลังใจน้องชายโดยให้เขาให้นึกถึงบุญ ที่เขาเคยบวช แต่เมื่อทุกชีวิตเดินทางมาสู่จุดสลายสิ่งที่ช่วยได้มีเพียงบุญเท่านั้น ลูกจึงตัดสินใจเดินทางไปปฏิบัติธรรมที่สวนพนาวัด เพื่อเอาบุญให้น้องชาย และฝากให้พี่สาวและน้องสะใภ้คอยประคับประคองน้องชายต่อไป ลูกได้ถวายปัจจัยแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อและพระอาจารย์โดยใส่ชื่อน้องชาย แล้วโทรศัพท์กลับมาบอกให้น้องชายอนุโมทนาบุญ ต่อมาเขาก็หมดลมไปด้วยอาการสงบ พระอาจารย์ที่ท่านแนะนำให้ลูกเขียนเคสวันนี้โยมพ่อของท่านเสียชีวิตแล้ว โยมพ่อของพระอาจารย์ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แต่เป็นที่รักของทุกๆคนในหมู่บ้าน เป็นคนใจบุญรักบุญ ทำบุญเป็นประจำตักบาตรทุกวันสม่ำเสมอ แต่บุญใหญ่ที่ตั้งใจเป็นพิเศษและชวนลูกๆทุกคนให้มาร่วมกันทำก็คือ การถวายทองคำน้ำหนักหนึ่งกิโลเพื่อหล่อรูปเหมือนหลวงปู่สด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือท่านได้ถวายลูกชายเพื่อเป็นอายุสืบทอดพระพุทธศาสนา แสงสว่างเหมือนแสงเทียนที่เกิดขึ้นบริเวณรอบศีรษะและใบหน้าของพระสงฆ์ที่ลูกเห็นนั้นคืออะไร ทำไมลูกจึงเห็นเช่นนั้น ตาดีมีบุญ ตาฝาดเห็นไม่ได้ ตาดีด้วยต้องมีบุญด้วย เพราะเหตุใดชีวิตลูกจึงต้องวนเวียนอยู่กับเรื่องสุรา มีเรื่องญาติพี่น้องที่สูญเสียเพราะสุรา กรรมอันใดทำให้ลูกหลุดจากเส้นทางธรรมไปถึงสิบสามปี ถูกปล้นรถยนต์ แล้วก็มีปัญหาเรื่องที่ดินทั้งสองแปลง พอจะมีหนทางแก้ไขให้ได้มาเป็นปัจจัยในการสร้างบารมี ของลูกในชาตินี้หรือไม่ ลูกควรจะทำอย่างไรเจ้าคะ ลูกไม่เคยเห็นคุณแม่ทำบาปอกุศลกรรมเลย แต่เพราะใดคุณแม่จึงถูกฆาตกรรมแบบเลือดเย็นอย่างนั้นเจ้าคะ และหลังจากที่ท่านละโลกแล้วท่านมีคติเป็นอย่างไรได้รับบุญจากการสร้างพระธรรมกายประจำตัว ที่ลูกได้ทำอุทิศให้หรือไม่เจ้าคะ และท่านฝากอะไรมาถึงลูกบ้างคะ คุณพ่อของลูกตายแล้วมีคติเป็นอย่างไรเจ้าคะ กรรมอะไรจึงประสบอุบัติเหตุรถชนจนเสียชีวิต น้องชายของลูกละโลกแล้วมีคติเป็นอย่างไรเจ้าคะ บุญจากการบวชของน้องชาย บุญจากการสวดมนต์บูชามหาธรรมกายเจดีย์และบุญจากการที่ลูกไปปฏิบัติธรรมที่ศูนย์มนาวัด มีส่วนช่วยอย่างไรบ้างเจ้าคะ โยมพ่อของพระอาจารย์ตายแล้วไปไหน ไม่เกี่ยวแต่ขอเอี่ยว ท่านฝากข้อความอะไรมาถึงบ้างหรือไม่ พระอาจารย์ได้สร้างบารมีมากับหมู่คณะและคุณครูไม่ใหญ่ อย่างไรบ้างเห็นไหม กะแล้วเชียว เรื่องขอเอี่ยว ทำไมจึงได้บวชตั้งแต่เยาว์วัยและเรียนจบถึงปริญญาธรรมเก้าประโยค ลูกสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรแล้วทำอย่างไรจึงจะสร้างบารมีติดตามและตามติดพระเดชพระคุณหลวงพ่อจนถึงที่สุดแห่งธรรมครับ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจาฟังเป็นนิยายเพลินๆ
ี
แสงสว่างที่เกิดขึ้นบริเวณรอบศีรษะและใบหน้าพระสงฆ์ในพระอุโบสถเหมือนแสงเทียน เพราะจิตใจของลูก innocent และมีสายบุญที่เคยทำร่วม กันมากับท่านจึงเห็นรัศมีธรรมด้วยตาเนื้อจ้า ลูกต้องวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องสุรา เพราะในอดีตตอนลูกเป็นผู้ชายชอบคบคนพาลที่ดื่มสุราเจ้าชู้อบายมุข แล้วก็ชอบเลี้ยงสุราแก่เพื่อนฝูงเชื้อนี้จึงติดตัวมา ทำให้วนเวียนอยู่กับเรื่องสุราและทำให้มีหมู่ญาติสูญเสียเพราะสุรา ลูกหลุดจากเส้นทางธรรมไปสิบสามปีทั้งที่เคยเห็นรัศมีธรรม เพราะกรรมคบคนพาลทำทานมันน้อย แล้วก็ชอบชอบลักขโมยเงินไปดื่มเหล้าในอดีต เศษกรรมนี้จึงทำให้ลูกหลุดจากเส้นทางธรรมและก็ ถูกปล้นรถยนต์นี่ตื่นมาให้เขาปล้น ในเวลาสุขสายญาติ อีกทั้งเคยโกงเงินของญาตินำไปใช้ในเรื่องของอบายมุข จึงทำให้มีปัญหาเรื่องที่ดินทั้งสองแปลง เพราะเงินมีเชื้อวิบัติ ดังนั้นลูกก็ต้องหักดิบเลิกยุ่งเกี่ยวกับสุราและอบายมุขทั้งปวงและต้องสั่งสมบุญทุกบุญอย่างเต็มกำลัง และลูกจะพบทางแก้ปัญหา คุณแม่ถูกพ่อยิงตายทั้งทั้งที่ปัจจุบันเป็นคนดีสั่งสมแต่กุศลกรรมเพราะกรรมในอดีต แม่เคยมีสามีขี้เหล้าจึงทำให้ท่านต้องฆ่าสัตว์ทำกับแกล้มให้อยู่เป็นประจำ ครั้งหนึ่งมีการเลี้ยงเหล้าขนาดใหญ่จึงจำเป็นต้องฆ่าวัวมาทำเป็นอาหาร ก่อนวัวตายวัวเกิดความแค้นจึงผูกโกรธอาฆาต อดีตของวัวตัวนั้นก็คือวัวที่มีเชื้อขี้เมา ที่เคยฆ่าสัตว์ทำกับแกล้ม ได้ผ่านอบายภูมิจะมาเป็นวัวเขาฆ่าหลายชาติ ในปัจจุบันชาติก็ได้มาเกิดเป็นพ่อของลูก ด้วยเศษกรรมแม่ที่เลี้ยงเหล้าจึงต้องมามีสามีขี้เมาและกรรมบันดาลให้มาเจอสามีที่เคยเป็นอดีตวัว ที่ตนเองเคยฆ่าไว้ แล้วก็ผูกความแค้นไว้จึงได้มาฆ่าแม่ตายในชาตินี้เลยจ้ะ ด้วยความรักและผูกพันลูกเมื่อตายแล้วเลยไปเป็นพรหมเทวาชั้นดีด้วยบุญที่ทำตามประเพณี แล้วก็ได้แวะเวียนมาเยี่ยมจนลูกโต จึงคลายความห่วงใยไม่ได้มาดูแลอีก แต่รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้ แล้วก็ฝากข้อความมาว่าท่านดีใจที่ลูกกลับตัวได้ เพราะสิ่งที่ลูกกระทำดีหรือชั่ว อยู่ในสายตาท่านตลอดเลย ตอนทำไม่ดี ท่านก็เห็นท่านก็ได้แต่ปลง เมื่อกลับตัวได้ท่านก็เห็นท่านก็ดีใจ และก็ฝากขอบคุณที่อุทิศบุญไปให้ พ่อประสบอุบัติเหตุจนรถชนเสียชีวิตเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำกับแกล้มและอาหาร ทั้งอดีตและปัจจุบัน รวมกับกรรมที่ฆ่าแม่ในปัจจุบัน มารวมส่งผล ตายแล้วก็ดิ่งไปมหานรกขุมหนึ่งทันทีและต้องไปตกมหานรกขุมห้าต่อ ขณะนี้กำลังถูกนายนิรยาบาลถองทุบ รุมทำร้ายและยิงตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า น้องชายมีคตินิมิตสว่างแต่ไม่มากเพียงแค่ปิดอบายได้เท่านั้น แต่แล้วก็ไปเกิดเป็นคนทันที เป็นมนุษย์ใหม่ในครอบครัวแบบชาวบ้านทั่วไป ยังไม่ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ เพราะไม่ได้อยู่ในภูมิที่รับบุญได้ และยังอยู่ในภูมิที่ต้องสร้างบุญเองถ้าจะอุทิศไปให้ก็ต้องโดยวิธีพิเศษนั่นแหละ โยมพ่อพระอาจารย์ตายแล้วก็ไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อมีวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟสสาม ได้รับบุญทั้งบุญที่พระลูกชายอุทิศให้ท่านมีความสุขมาก ได้ฝากความมาว่าให้พระลูกชายบวชตลอดชีวิต เพื่อพ่อจะได้บุญจากพระลูกชายตลอดไป พระอาจารย์ในอดีตก็เป็นกุลบุตรมีฐานะดี แต่มีความประมาทในการดำเนินชีวิต จึงทำให้ มาลำบากในตอนแก่เลยเริ่มระลึกนึกถึงการสร้างบุญ ได้ขวนขวายจะมาเจอหมู่คณะ ได้ฟังธรรมจนได้คิด จึงได้อธิษฐานจิตว่าขอให้ได้บวชตั้งแต่เยาว์วัย ได้ศึกษาพระธรรมวินัยจนแตกฉาน นี่คือความปรารถนาในการก่อน แต่ในชาตินี้ก็สมปรารถนาแล้ว ก็ต้องให้พระอาจารย์ประคับประคองชีวิตในเพศนักบวชให้ได้ตลอดรอดฝั่ง ตามความปรารถนาดั้งเดิมในอดีต ผังนี้ก็จะได้หนาแน่นและจะได้ตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตในจ้า ส่วนตัวลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงแต่ชอบคบคนพาล ดังนั้นบางชาติจึงเจอกันบางชาติก็ไม่ได้เจอกัน นี่แหละ แต่ในชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจแน่แน่วในการสร้างบารมีให้เลิกคบคนพาล และหันมาคบบัณฑิตนักปราชญ์และสั่งสมบุญทุกบุญให้เต็มกำลัง และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า